ป๊าดหัวข่อยซี่กีดีกระดาอยู่พี่น้องค่ะ ว่ามันคนเห็นผี สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าวันที่9เดือน9นะคะ วันที่2ของการซ้อมรำตอนเช้าวันนี้ เป็น7 โมงเช้าตื่นค่ะ
Good morning.
กระจองงองจะกองงองเจ้าค่ะเอ้ย กระจองงองจะกองงองเจ้าค่ะเอ้ย เอาตื่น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  โอ้ย นี่แต่หมอลำอยู่ทางนี้ลุงเพชรเธอก็ตื่นแต่เช้าแท้
ตื่นแต่เช้าทำท่าใจดี
แม่ยายเพี้ยนอาบน้ำบ่
แปรงแขวอาบแล้วแล้ว
อ๋อแม่เกียรติศักดิ์เอ้ยโอ้ยมัน อ๋อผู้ใดนอนนั่นบอกแม่คือตัวใหญ่แท้
เอ้าเบิ่งล่ะ
ว้าดพี่น้อง
หวานบ่
วันไม่ยิงหมูหวานมึงไงตัวเป็นไงนอนน้ำแม่เกียรติศักดิ์โอ้ ลุกลุกลุกโอ้ย หัวหน้าซ้อมแต่เช้าเด้มื้อนี้7 โมงเช้าแต่ว่าบ่เช้าสมมื้อวานเมื่อวาน6 โมง ตื่นแม่จ้าตื่นแม่ เออเออ ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  ซ้อมลำซ้อมลำซ้อมลำ ตื่นตื่นตื่นซ้อมลำซ้อมลำ อันนี้ห้องพระเอกวี่ อันนี้ห้องเกมบอลเจ้าใหญ่หยีตื่นตื่นตื่น เออเออเกมบอล เกมบอลเฮ้ย เกมบอล หยี เศร้าแล้วเศร้าแล้ว7 โมงแล้ว7 โมงแล้วสวยแล้วสวยแล้ว คันสมัยซ้อมเต้นนี่สมัยฉันซ้อมเต้นอยู่อัน มิตรใหม่ไทยอีสานสมัยเป็นแดนเซอร์นี่ คู่น้ำสาดดีเด้ บ่ถึงเวลานอน สมัยนั้นมันเป็นเด็กน้อยมันบ่มันก็ บ่อยากตื่นแหมนอนบ่อยากตื่นเวลาจังเช้าๆใช่ไหม คู่น้ำสาดจาดเลยเด้ หื ก็ที่ออกความกันนี่ล่ะ ฉันก็ถามแม่เพี้ยนอยู่แม่เพี้ยนอัน นั้นอยู่แม่เพี้ยน ล่างเขียวอยู่ พี่น้อง หมอลำกันสิไปแล้วนี่ เตรียมตัวแล้ว มื้อนี้7 โมงนี่เด้หัวหน้ามีงานอยู่ระยองจังสิได้ซ้อมนำเฮาบ่
แม่นน่ะ
หรือว่าซ้อมยามมื้อเช้านี่เราจะได้ซ้อมอยู่
ซ้อมยามเช้า
ตื่นแล้วโอ้ยเฮียนนี่ตื่นเร็วเว้ยแบบว่าเตรียมพร้อมเบิดทุกคนแล้วแหมนี่
Standby เลย
standby standby เพราะยังไก่ดำได้กุ้งมาอีกแล้ว
เออ
กินน้ำบ่เป็นดอกแนวนี้
เอา แต่กินว่าเป็นติก้อยกุ้ง เฮ้ย
แต่มันเป็นแต่แซ่บอยู่ฉัน
ก้อย
เคยหากนะ กินแล้วมันแพ้แล้วมันหาก
กินอยู่เนี่ยฝีมือข่อย
เจ้าก็ขัวก่อนต่อขัวก่อนจังตำ
เออคันคั่วน่ะกินอยู่
เขาจะก็
แบบก้อยแล้วคั่ว
แต่ส่วนมากบ่ส่วนมากมันสิขัวก่อนจังมาตำคันสุกหวา คันตำแล้วไปขัวมันก็บ่แซ่บ
บ่เสีย
ต้องขัวก่อนจัง
พอแล้วมาตำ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 ใส่มะขามเปียก
เออ แซ่บคือกัน สุกแต่สู้ดีบ่ได้คือเก่าอันใดก็ได้ อีหลี
บ่แซ่บซอดิบดอกอีหยังก็ได้
อีหยังก็บ่แซ่บต้มฮอดไก่พุ่นน่ะเดี๋ยวนี้
โค้งเด้
ฮะ
พ่อเพื่อนเป็นผู้ใจเงิน
โอ้พ่อพ่นผู้ซื้อไก่บ่
เออ300มันยังหกนะ
เนี่ยแม่ ให้หกหกอยู่ติแม่ บ่หกหกนั่นเลย
ด้วย
ก็คือห้องทั่วไปนี่แหละบักห้าแม่นอนก็บ่ใส่เสื้อ ไปแม่พี่น้องไปซ้อมลำแม่งละสั้นก็แล้วแล้วนี่ เตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วครับ
เฮียนทั้งเทิงปลูกกันเบิดไป ใต้สุวรรณนั่นดิ ลูกไปใต้ไปเป็นไปเคาะ ไปเคาะทุกคนได้หมด
อันนี้ก็ตายวนไปฮอด
บ่เดี๋ยวมันคะนิ่งสีขี้ตายอยู่
ซื้อวันนั้นซื้อแล้ว
สุวรรณนั้นตื่นแล้วบ่
ตรงตื่นไป
โต้งอยู่ไส
ไปแล้ว
โต้งไปแล้วเอาปืด อันอยู่เทิงๆนี่มันเป็นหอหมอลำเบิดเด้พี่น้อง หอนี่ก็จะเป็นหอหมอลำ อันห้องนั้นห้องใต้สุวรรณันท์ห้องพระเอกโมกก็อยู่เทิงห้องลุงเพชรอยู่เทิง นี่ห้องนักห้องตึกนี่มีอยู่20ห้อง แต่ว่า มีห้องหมอลำนี่ประมาณ18ห้อง นอกนั้นก็เป็นห้อง
หมอลำ90%
นอกนั้นก็เป็นห้องนักศึกษานะคะห้องนักศึกษาอยู่3ห้องนี่แหละ แล้วเบิดแล้ว มึงหอบไปยังเกียนผ้าห่ม
เตรียมนอน
โอเค
โอเคไปว่า
ไปพี่น้อง
ที่เราตกลงหรอ
โอเคคือไปโลดจะไม่ได้ออกจากอีอาดว่า
อาบน้ำไปนอน
ไปนอนทั้งหน้าบ่
ไปนอนบ่ไปนอนห้องอัด
โอ้ยเออ
ไปซ้อมมันนั่นเด้
อ๋อ คันนี้ก็แล้วแล้ว มาแล้วไปแล้วพร้อมเดินทางแล้ว
ผัวปลุกหมู่แต่ว่าเจ้าของบ่ตื่นว่าวันนี้ตื่นแล้ว
<laughs> มื้อนี้มัน7 โมงนี่มันก็นั่นแหน่จักหน่อยหมู่บ้านนี่มัน6 โมงเช้า
มัน6 โมงเว้ย
มิดจีรีรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้ว
สลัวสลัวบัดนึงดอกไปทางใด
เมื่อคืนนี่มันยังบ่ชินไงเมื่อวานนี่ยังหลับตี 4อยู่มื้อนี้กูนอนตั้งแต่5 ทุ่มพุ่น <laughs>
นอน นี่ส่งงานอยู่
เออส่งซืนอยู่
เมื่อคืนนี่ก็นอนบ่นั่นคือเก่าอยู่
โอเคพี่น้องไปซ้อมเล่านำกันค่ะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูช่วงรำนะคะทุกคนหรือว่าไม่มีคลิปเพราะว่าตอนนี้ฉากขึ้นเวทีแล้ว
อืม
หัวหน้าเพิ่นเอาฉากขึ้นเวทีแล้ว
อืม
อันนั้นอันนี้กันเฮาถ่ายมันก็สิบ่เซอร์ไพรส์แล้วเลาะมือซ้อมใหญ่แล้วเราสิเปิดวงจังจะ
แม่
นั่นนู่นนี่พี่น้องได้ชมนะคะ
มันถึงจะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ให้มันตื่นเต้นในจังหน่อย